สวัสดีครับ มาพบกันต่ออีกนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือสัตว์เลี้ยงของผมนะครับผมตีเฮียนี่ครับ ปรับ ลุยครับ สู้ครับ สู้ลุยกัดแม่งครับ มันเป็นหมาครับ แต่ผมใช้ยาล็อกหน ต่อยแม่งแล้วก็ได้ของมานะครับ โอเค ต่อยไอ้เฮียนี่ ใส่กัดเอ้ยไอ้เฮียแม่งไม่กัดไอ้เฮีย เรียบร้อยครับ แล้ว skeleton ครับ ใส่ครับ ใส่พวกใส่วิ่งวิ่งใส่ กัด หายาเริ่มหมดฤทธิ์แล้วครับนะ โอเคครับ มันก็เนี่ยโอเคครับ เรามาดูหมาที่ผมไม่ได้ไปนะครับ เฮ้ย เอ้ยไม่คุ้นว่ะตัวนี้ แล้วแหลกครับ โอเคครับโอ้ นอกมาได้ไงนะครับ ผมไม่เสกนะครับ นี่ครับก็บ้านของผมนะครับ มีคนถามผมว่าเนี่ยผมจะเอาโซน ทรายมาวางมาทำไมนะครับผมก็ตอบแล้วครับความสุขของผมนะครับให้มันเกมสร้างนะครับจะสร้างเฮียอะไรก็ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบไปตรงนี้กันก่อนนะครับโอเคครับขอบคุณครับ